ไปดูบรรยากาศสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะคะเงียบเหงาค่ะผู้ประกอบการรถโดยสารหลายรายต้องหยุดให้บริการชั่วคราวเนื่องจากมีจำนวนผู้โดยสารน้อยและกลัวการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะบรรยากาศก็เป็นไปอย่างเงียบเหงานะคะมีประชาชนมาใช้บริการน้อยมากค่ะทำให้ผู้ประกอบการรถโดยสารประจำทางส่วนใหญ่ต้องตัดสินใจหยุดวิ่งให้บริการประชาชนเป็นการชั่วคราวมีเพียงรถโดยสารประจำทางระหว่างอำเภอเพียงสายเดียวเท่านั้นที่ยังคงให้บริการแต่ก็ลดจำนวนเที่ยววิ่งลงก็คือเส้นทางจากอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยผ่านอำเภอยางศรีสุราษฎร์อำเภอนาเชือกอำเภอบรบือและอำเภอเมืองมหาสารคามทั้งนี้เนื่องจากว่าผู้โดยสารมาใช้บริการน้อยมากนะคะประกอบกับกลัวการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่อย่างไรก็ตามนะคะทางจังหวัดมหาสารคามค่ะก็ยังคงใช้มาตรการเข้มข้นในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยให้ผู้ที่มาใช้บริการรถโดยสารประจำทางสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกคนล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อและมีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนใช้บริการรถโดยสารทุกครั้งด้วยค่ะ